สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยครับวันนี้ยุทธก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับก็เหมือนเป็นการปรึกษากันนั่นแหละนะครับ เป็นสินเชื่อซับพัดนะครับโดยตรงเลยแล้วกันเนาะพอดีมีโทรมาเนี่ยนะครับเป็น น่าจะเป็นพวกแอบอ้างมากกว่านะครับเริ่มเลยแล้วกันนะครับก็ผมได้คุยกับพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับที่แอดเข้ามาพูดคุยปรึกษานะครับเขา บิดนะครับสินเชื่อแอปพัดมาเนี่ย2 เดือนแล้วนะครับอยู่ดีๆก็มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามานะครับนะฮะก็แจ้งว่าเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานตำรวจนะครับเป็นตำรวจนั่นแหละนะครับ มาพูดถึง คือพี่คนนั้นเนี่ย เขาบอกว่าเหมือนเป็นการข่มขู่ด้วยซ้ำ นะฮะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะนายหนึ่งนะครับอยู่สภ.ใกล้บ้านด้วยนะครับโอ้โหไม่รู้เอาข้อมูลตรงนี้มาจากไหนเนาะนะครับก็คงเป็น เกี่ยวกับแอปเถื่อนนั่นแหละนะครับที่รู้ข้อมูลดีนะครับว่าพี่ผู้หญิงท่านนี้นะครับอาจจะทำงานอยู่แถวนี้นะครับหรือ มีบัตรประชาชนนะครับในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยเขาพวกมิจฉาชีพเนี่ยคงทราบนะครับแล้วก็ โทรเข้ามาบอกเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับขอสอบปากคำนะฮะให้มาให้ปากคำด้วยนะครับที่ทางสภ.สน.นั้นๆนะครับ พี่เขาก็ทักเข้ามาสอบถามทีนี้ผมก็เลยบอกว่าเอางี้ถ้างั้นเนี่ยโทรเข้าไปที่สภ.นี้แล้วกันนะครับว่ามีเบอร์มือถือนี้นะครับเนี่ยเบอร์เนี้ยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ท่านไหนหรือเปล่าทีนี้ผมก็เอะใจว่า แล้วเขาให้ชื่อมาหรือเปล่านะครับที่โทรเข้ามาสอบถามนะครับพี่ผู้หญิงท่านนี้นะครับที่แอบอ้างว่าเป็นตำรวจเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าไม่ได้ให้ชื่อหรือนามสกุลใดๆเลยนะครับมีแต่เบอร์มือถือนะฮะโทรเข้าเบอร์มือถือเนี่ยก็สายไม่ว่างไม่ได้รับอะไรอย่างเงี้ยสายไม่ว่างนะครับหรือโทรไม่ติดนั่นแหละนะครับทีนี้ผมก็ให้โทรเข้าสภ.นี้เลยนะครับทางเจ้าที่ตำรวจ ที่เป็นตำรวจจริงๆเนี่ยในสภ.เนี้ยนะครับเรา search เข้าไปได้นะครับทุกสภ.นะมันจะมีเบอร์อยู่แล้วนะครับโทรเข้าไปเลยนะเบอร์สภ.สน.นั้นๆเนี่ยเขาก็บอกว่า เนี่ยก็ต้องระวังหน่อยละกันนะครับก็มีแอบอ้างมาเยอะนะครับ ถ้าเป็นตำรวจจริงนะครับต้องให้ชื่อนามสกุลนะครับยศตำแหน่งอะไรต่างๆนะครับเพราะผมอะเคยเจอมาแล้ว แต่ผมมาเจอของจริงนะครับผมก็โทรไปที่สน.เลยนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่ท่านนี้นะครับชื่อนี้นามสกุลนี้นะครับ มาติดต่อนะครับมีหมายเรียกมาให้นู่นนี่นั่นเป็นจริงนะครับทีนี้พอเป็นจริงขึ้นมาแล้วเราก็จะมาคุยนะครับในเรื่องของหลักการนั้นๆว่า มาในเคสนี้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 นะครับเราจะได้คุยกัน นะครับกลับมาที่ พี่ผู้หญิงท่านนี้แล้วกันเนาะก็ได้ในเรื่องว่า เป็นพวกแอปเถื่อนนั่นแหละนะครับเป็นพวกแอปเถื่อนนะครับของซับพัด นะครับของซับพัดนะครับอันนี้บิดมา2 เดือนแล้วนะเนี่ยก็มีเนี่ยโทรมาแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนะยูถึงบอกว่าให้มีสตินะครับใจเย็นๆแบบนี้แหละนะครับก็ ปรึกษากันได้นะครับถ้าผมสะดวกนะครับผมก็จะรีบดูให้นะฮะก็ประเด็นก็คือ มิจฉาชีพแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็อีกเคสหนึ่งนะครับอีกเคสหนึ่งนะฮะก็มี น้องท่านหนึ่งนะครับสอบถามเข้ามานะครับเนี่ยเรากลัวเนาะนะครับได้ยินข่าวนะเวลาเราเข้าไปกู้แอปเถื่อนอะไรประมาณนี้แล้วทีเนี้ยเราบิดเราไม่จ่ายนู่นนี่นั่นนะครับมันจะเอาบัญชีเราไปทำบัญชีม้านะครับหรือมีการอายัดหรือเปล่าตอนเนี้ยข่าวเนี่ย เยอะมากนะครับในเรื่องของการอายัดบัญชีนะครับจริงๆแล้วอ่ะที่ผมได้พูดคุยในไลฟ์สดมานะครับโดนอายัดบัญชีเนี่ยมาตั้งแต่นู่นแล้วตั้งแต่ 3 4 5 เดือนที่แล้วแล้วนะครับโดนอายัดบัญชีเนี่ยไปทั้งหมด9 คนประมาณ9 คนแล้วกันนะครับโดนอายัดบัญชีแต่ทีเนี้ยเขาก็แจ้งมาว่า เราไปยืนยันตัวตนธนาคารเลยนะครับนะไปแจ้งความหรือไปแต่ว่าเขาบอกว่า ไปที่ธนาคารก่อนเลยนะครับไปยืนยันตัวตนนะครับเอาข้อมูลหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็นตัวเรานะครับหน้าบัญชีเราเนี่ยแล้วไปสแกนหน้าไปยื่นนะครับ ก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมคือไปยืนยันตัวตนแหละนะครับว่าเป็นเราจริงนะครับเราโดนอายัดบัญชีจากกลุ่มพวกไม่หวังดีหรือพวกแอปเถื่อนนี่แหละอันนี้มีสิทธิ์เจอนะครับแต่ ไอแบบที่ว่าเราไปกู้หนี้ยืมสินมาเนี่ยนะครับกับพวกแอปเถื่อนอะไรพวกนี้นะครับที่บอกว่า จะเอา ไปเปิดบัญชีม้าอย่างเงี้ยนะครับมันค่อนข้างยากครับทุกวันนี้ธนาคารเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องทำงานหนักแล้วนะครับในเมื่อมีข่าวว่าอยู่ดีๆจะอายัดบัญชีกันง่ายๆมันก็เกินไปนะครับนะฮะพวกบริษัทใหญ่ๆนะครับที่เขา มีเงินหมุนเวียนเป็นพันล้านร้อยล้านอ่ะทำไมไม่โดนนะครับ ทำไมไม่โดนทำไมต้องมาโดนประชาชนที่ขายของเล็กๆน้อยๆเนี่ยในสื่อออนไลน์เนี่ยทำไมโดนกันนะครับหรือคนที่ทำงานธรรมดาเนี่ยนะครับเป็นทำงานบริษัทโรงงานเนี่ยทำไมเขาโดนกัน อันนี้ก็ต้องเป็นประเด็นที่ธนาคารต้องดูแลนะครับอย่างจริงจังแล้วแหละนะครับเพราะว่าในหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนอะไรเนี่ยมันก็จะเดือดร้อนไปด้วยนะครับนะก็ต้องติดตามดูอีกทีนึงในเรื่องของการอายัดบัญชีนะแต่ในเรื่องของการที่มันจะเอาบัญชีเราเนี่ยไปทำบัญชีม้านู่นนี่นั่นเนี่ยผมว่ายากครับนะตอนนี้เข้มงวดนะครับการเปิดบัญชีแต่ละอย่างเนี่ยทุกวันนี้ต้องไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารด้วยตัวเองครับสแกนหน้า เซ็นลายลักษณ์อักษรอะไรทุกอย่าง นะฮะมันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เจอมา3เคสเลยนะครับอ่ะฝากไว้อีกอันนึงนะครับโอ้โหก็มี เพื่อนนะครับเพื่อนๆเนี่ยพอดีน้องก็ทักมาเนาะเขาไปแจ้งความแล้วอะนะครับ คือมีผลกระทบจากเรานะครับแอปเงินกู้นะครับ คือโทรไปด่าเสียหายเนี่ยก่อความรำคาญนู่นนี่นั่นนะครับหาว่าเราเนี่ยเอาชื่อเขาไปค้ำประกันนะครับอย่าเพิ่งตระหนกตกใจนะครับถึงเพื่อนจะไปแจ้งความนะครับเราไปยืนยันตัวตนเลยไปเลยไปคุยกันไปเคลียร์กันที่โรงพักเลยนะฮะว่าเราเจอแบบนี้แบบนี้มาแอปเถื่อนเนี่ยเอาชื่อไปค้ำประกันนู่นนี่นั่นหรืออะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยไป คือไปคุยเลยนะครับเรามีหลักฐานนะฮะเราไม่ได้เอาชื่อใครไปค้ำประกันเรามีหลักฐานหมดมิจฉาชีพมันแฮ็กเบอร์มือถือนะครับพวกแอปเถื่อนอะไรต่างๆเอาชื่อเอาอะไรไปนะครับเราโดนประจานก็แคปไปแจ้งเจ้าหน้าที่เลยไปกับเพื่อนคนนั้นแหละที่เพื่อนคนนั้นแจ้งจับเราอะไรประมาณเนี้ย นะฮะไปแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วกัน ช่วยได้ครับนะเชื่อผมเคสแบบนี้เจอมาเยอะครับ